โอ้เรามาดูกองของเล่นกันนะคะนี่ กองของเล่นเต็มเลย มีตัวอะไรบ้างคะน้องๆ มีไดโนเสาร์นี้ด้วยค่ะ นี่ โอ้ งับมือเลยค่ะ นี่ โอ้เต็มไปหมดเลยค่ะ มีหมูสองตัว มีพี่วัว นี่ค่ะ พี่วัว พี่วัว นี่ พี่วัว พี่วัว พี่ไดโนเสาร์กินพืช นี่ค่ะ พี่หมา หมาห้องห้อง นี่ค่ะ พี่หมา แล้วก็พี่ก็ชินราก็มีนะคะนี่ก็ชินรา นี่ค่ะ อืม แล้วก็มีพี่อะไรอีกคะ พี่ไดโนเสาร์นะคะ นี่ไดโนเสาร์ทีเร็ก ก็มีควาย ควายหลากสี ควายสีส้ม อ่า พี่วัวน่าจะเหนื่อยแล้วนะคะ วางพี่พี่วัวไว้ก่อน พี่หมู สีชมพู นี่ค่ะ พี่หมูสีฟ้า พี่ไดโนเสาร์ อืม พี่ไดโนเสาร์เดินค่ะ โอ้ เต็มไปหมดเลยค่ะน้องๆ นี่ค่ะ พักก่อน พี่วัวนะคะ พี่มาลาย นี่ค่ะ โอ้ เรามาดูนะคะ ตัวนี้ร้องได้หรือเปล่า นี่ไดโนเสาร์นะคะ ตัวนี้เราร้องได้เหมือนกัน ตัวนี้ งับงับงับร้องได้เหมือนกันนะคะ นี่ อ่าหากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อุ๊ย